สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme ช่องด่าเกมอันดับหนึ่งที่คนดูน้อยที่สุดแห่งประเทศไทย วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Where Winds Meet เกมจอมยุทธที่มีกลิ่นตุ่ๆของ Souls-like และ เอ็ม เอ็ม โอ นิดๆ ใครที่ชอบ Wuchang หรือว่า Elden Ring น่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันนะครับ และนี่คือ หนึ่ง ชั่วโมงแรกทำอะไรบ้างใน Where Winds Meet เซิร์ฟ Global เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อป เว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage ทู เอ็ม แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ TGS เติมง่ายได้ไว ราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น Lagofast โปรแกรมเร่งความเร็ว ลด ping อินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Lagofast ช่วยลด ping เร่ง speed เน็ต และเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่เพียงใช้โค้ด ERROR รับส่วนลดพิเศษทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ Lagofast เล่นลื่นเร็วแรงไม่มี lag พิเศษตอนนี้ Lagofast มีเครื่องมือพิเศษเพื่อรองรับ Where Winds Meet โดยเฉพาะ นั่นก็คือ One Click Translation Tool เครื่องมือเปลี่ยนภาษาเกมให้เป็นภาษาไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนภาษาเกมให้เป็นภาษาไทยเพียงแค่คลิกเดียวทำให้เพื่อนๆ enjoy และสนุกกับเกมมากยิ่งขึ้น โคตรจะแจ่มแมว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Where Winds Meet เนี่ยเป็นเกมที่เน้นเล่นคนเดียวซะมากกว่านะ ถึงจะมีโหมดออนไลน์ก็เถอะ แต่โหมดออนไลน์จะเอาไว้ทำกิจกรรม commu นะครับ แล้วก็ลง พี วี พี ซะมากกว่า แล้วก็เรียกเพื่อนมาช่วยบอส feel feel เหมือนมอนฮันที่ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยในล็อบบี้ของเรา ไม่ได้เป็น เอ็ม เอ็ม โอ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยหลังจากที่เพื่อนๆ login แล้วก็กดเริ่มเกมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาที่หน้าตั้งค่าก่อนเริ่มเกมนะครับ อันแรกก็คือ guideline นะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงไอคอนในหน้าจอของเราจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกจะแสดงไอคอนทั้งหมดในหน้าจอและ minimap พวก quest หลักสิ่งที่น่าสนใจรอบๆตัวทั้งหมดนะครับ แบบที่ สอง ในหน้าจอเนี่ยจะแสดงแค่ quest หลักหรือว่า quest ที่เราติดตามนะครับ แต่ minimap เนี่ยก็ยังแสดงสิ่งที่น่าสนใจทั้งหมดอยู่นะครับ แบบที่ สาม คือแสดงแค่ quest หลักแล้วก็ quest ที่เราติดตามเท่านั้นนะครับทั้งหน้าจอแล้วก็ minimap นะ แนะนำให้เลือกแบบแรกนะครับ อันต่อมาคือการแสดง skill มี สอง แบบนะครับ แนะนำให้เลือกแบบแรก skill โจมตีจะเป็นการกด Q นะครับทำให้เรากดได้ง่าย ๆ เลย ตั้งค่าต่อมาก็คือการเลือกระดับความยากแล้วก็ตัวช่วยในการ parry หรือว่าการหลบนะครับ แบบแรกแบบง่ายก็คือจะเน้นเนื้อเรื่องแล้วก็มีการแจ้งเตือนช่วยการ parry หรือว่าหลบอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราเล่นง่าย แบบแนะนำก็คือจะมีการแจ้งเตือนช่วย parry แค่จังหวะสำคัญเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความท้าทายนิดๆ แล้วก็แบบยากนะครับที่มีหลายระดับอันนี้คือจะไม่แจ้งเตือนอะไรเลย ให้เพื่อนๆใช้สัญชาตญาณเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีระดับแบบยากโคตรๆที่ใครชอบความท้าทายที่แท้ true เนี่ยก็ลองเลือกระดับนี้ก็ได้นะ มันจะให้ feel ความยากแบบ Souls-like เลย ตั้งค่าสุดท้ายก็คือการเลือกโหมดการเล่นนะครับจะมีด้วยกัน สอง แบบ แบบแรกคือโหมดออนไลน์ที่จะให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาจอยหรือมาช่วยเราในโลกหรือล็อบบี้ของเราได้นะครับ และเราก็สามารถไปโลกออนไลน์ในเกมนี้ได้ด้วย แบบที่ สอง ก็คือโหมดโซโล่นะครับก็คือเล่นแบบออฟไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คนอื่นไม่สามารถเข้ามาช่วยหรือว่ามาจอยล็อบบี้เราได้เลยนะครับ แนะนำให้เลือกแบบแรกนะครับ แต่ถ้าใครอยากท้าทายเลือกแบบโซโล่แล้วเลือกแบบยากสุด ก็น่าจะหัวร้อนจะจัดได้อยู่นะ หลังจากตั้งค่าก่อนเริ่มเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเข้า cutscene ในหน้า cutscene เนี่ย ถ้าใครไม่อยากเสพเนื้อเรื่องนะครับให้กด spacebar เพื่อข้ามนะครับ หรือว่าฉากไหนที่ข้ามไม่ได้เนี่ยให้ทำการกดตัว R นะครับเพื่อเพิ่มความเร็ว cutscene สูงสุดที่ สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ข้ามหรือว่าเพิ่มความเร็วนะครับ เพราะเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ยมันดีจริง เสพเนื้อเรื่องดื่มด่ำบรรยากาศดีกว่านะครับ หลังจากจบ cutscene เกมจะสอนต่อสู้นะครับ อันนี้จะมีการตั้งค่าที่สำคัญอีกอย่างก็คือการเลือกโหมดบังคับนะครับ จะมี สอง แบบนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดแบบ action ที่จอจะเลื่อนตามการส่ายของเมาส์ เป็น action หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเกม Triple A เลย โหมดที่ สอง ก็คือโหมดแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ที่สามารถหมุนจอได้ด้วยการกดคลิกขวาค้างและเลื่อนเมาส์นะครับ เหมือนเกมออนไลน์สมัยนี้แล้วก็มีเมาส์อยู่บนจอตลอดเวลา แนะนำให้เลือกอันแรกนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นพวกเกม Souls-like น่าจะคุ้นเคยที่สุด จากนั้นเกมจะสอนการเล่นนะครับ กดเมาส์กลางจะเป็นการล็อกศัตรู กด shift จะเป็นการ dash กด หนึ่ง สอง สาม จะเป็นการใช้ skill เวทมนต์ และกด Q และตัวหนอนจะเป็นการใช้ skill โจมตีนะครับ การ parry และการหลบที่ใช้เกจพลังจะเป็นการกดตัว E นะครับ และเกมก็จะสอนใช้ท่า Breakdown เมื่อเรา parry ได้และท่า finish ด้วยการกด F ด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองฝึกดูแล้วกันนะครับ ฝึกหลบฝึกโจมตีให้ชินมือ หลังจากจบฝึกสอนนะครับ เพื่อนๆก็สร้างตัวละครและเข้าไปปรับแต่งตัวละครด้วยระบบ Customization ที่โคตรละเอียดละเอียดแบบจัดๆลองไปปรับกันดูนะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆปรับแต่งตัวละครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่เกมจริงๆแล้ว แต่ก่อนจะบู๊นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆตั้งค่าเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ก็คือการตั้งค่าคีย์ลัดในการใช้ skill โจมตีนะครับสำหรับบางคนที่กดตัวหนอนไม่ได้ ให้ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวหนอนเป็นตัว T หรือว่าตัว Z ก็ได้นะครับ จะใกล้ๆนิ้วเหมือนกัน และสิ่งต่อมาที่แนะนำนั่นก็คือการ tracking quest นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ quest และกด space bar นะครับ หรือว่ากด M เพื่อเปิดแผนที่และกดเลือกไอคอน quest หรือสิ่งที่เพื่อนๆจะทำและกด space bar ก็ได้นะครับ จะเป็นการ tracking quest นะครับ และเกมนี้การสลับอาวุธจะใช้การเลื่อนเมาส์กลางนะครับ เลื่อนลงจะเป็นการเปลี่ยนอาวุธหลักอาวุธรอง เลื่อนขึ้นจะเป็นการเปลี่ยนเป็นธนู โอเค แนะนำตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเดินตาม quest หลักไปก่อนเลย และถ้าเจอหีบสมบัติเนี่ยพยายามเก็บให้หมดนะครับ เพื่อเอาไอเทมและของรางวัล เกมนี้เพื่อนๆสามารถใช้ระบบ Fast Travel ได้ด้วยนะครับ หน้าตาและไอคอน Fast Travel เนี่ยจะเป็นแท่งหินที่มีดาบปักอยู่แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนเดินไปกดนะครับ แค่นี้ก็จะปลดล็อก Fast Travel ตามจุดต่างๆได้แล้ว เวลาจะใช้ก็เปิดแผนที่แล้วก็เลื่อนหาไอคอนแท่งหินนะครับ แล้วก็กด Space Bar เพื่อ Fast Travel ไปได้เลย วิ่งในเรื่องไปเรื่อยๆเพื่อนๆพยายามเก็บพวกที่อยู่ตามพื้นไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นวัตถุดิบเอาไว้ใช้ craft ของต่างๆ และเมื่อวิ่งตามเนื้อเรื่องไปสักพักนะครับ เกมก็จะสอนการเปิด map ให้ไปหา เอ็น พี ซี ที่มีไอคอนรูปแคมป์ไฟ และให้เข้าไปคุยสักพักมันก็จะเป็นการเปิด map โซนนั้นๆนะครับไม่มีอะไรยาก หลังจากเปิด map เรียบร้อยนะครับเกมก็จะสอนเราปลดล็อก skill ทุ่ม skill นี้จะเป็น skill ที่ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับเอาไว้ control มอนแล้วก็บอสบางตัวไม่ให้โจมตีเราได้ง่ายๆ แล้วก็เอาไว้ใช้สำรวจโลกด้วยนะครับโดยการจับน้องหมีทุ่มใส่หิน เพื่อหาหีบสมบัติสงสารน้องมาก หลังจากนั้นนะครับเกมก็จะให้เพื่อนๆทำ quest เลือกสาย อันนี้เพื่อนๆเลือกให้ดีๆนะครับว่าจะเล่นสายไหน จะได้ไม่เสียเวลาไปหา skill สายหลักใหม่ แต่จริงๆก็หาได้ง่ายๆแหละแต่มันใช้เวลานะครับและเกมก็ยังสอนให้เราใส่อุปกรณ์แล้วก็ตั้งค่า passive ของสล็อตอุปกรณ์แต่ละอันด้วย อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองเลือกดูว่าอันไหนจะเหมาะกับสายที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับวิ่ง quest ไปเรื่อยๆเกมจะให้ skill tree point มาให้เพื่อนๆเข้าไปอัพ skill tree ด้วยการกด H นะครับแล้วก็ไปเมนูที่ สาม และลองเลือกอัพตามสายที่เพื่อนๆจะเล่นได้เลย และใน skill tree จะมีให้ปลดล็อกสล็อต skill เวทมนต์ด้วย หลังจากอัพ skill tree เสร็จนะครับเกมก็จะปลดล็อกระบบม้า วิธีการเรียกม้าก็ง่ายๆนะครับให้กดเลข หก ในคีย์บอร์ด ก็จะเป็นการเรียกม้ามาหาเราสำหรับการลงม้าให้กด Q หรือว่ากด Tab เพื่อกระโดดจากหลังม้า อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆควรทำตลอดนะครับนั่นก็คือการอัพเลเวลสายหรือ skill โจมตี ให้เพื่อนๆกดที่ H นะครับแล้วเลือกอาวุธหลักหรืออาวุธรองที่จะอัพ กดเลือกสาย กด F นะครับแล้วก็กด Space Bar แค่นี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเรียบร้อย ส่วนนี้จะใช้โกในการอัพนะครับแรกๆใช้น้อยหลังๆเนี่ยใช้โคตรเยอะเลย และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญสุดๆเลยสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับก็คือการปลดล็อก Max Level แล้วก็ค่า Stamina เมื่อเพื่อนๆเล่นไปสักพักนะครับพอถึงเลเวลตันเช่นเลเวลสิบห้าไป ยี่สิบ เลเวลยี่สิบไป ยี่สิบห้า เพื่อนๆจะต้องไปลง quest ปลดล็อกเลเวลเพื่อจะได้เก็บเลเวลต่อและเพิ่มพลังตัวละครขึ้นอีก การทำ quest ปลดล็อกเลเวลก็ง่ายๆนะครับเมื่อเพื่อนๆถึงเลเวลที่กำหนด ให้กดรูปคนตรงกลางหน้าจอนะครับจากนั้นกดเลือกตามผมได้เลย มันก็จะเป็นการเข้าไปใน dungeon quest เพื่อปลดล็อกเลเวลโดยเฉพาะ ให้เพื่อนๆทำ quest ให้เสร็จ quest มันก็ง่ายๆครับช่วงแรกก็แค่กำจัดมอนกำจัดบอสให้หมดก่อนเวลาที่มันกำหนด เมื่อทำเสร็จเพื่อนๆก็จะปลดล็อกเลเวลเก่งขึ้นและได้ของรางวัลพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆมาด้วย โอเค หลังจากนี้ให้เพื่อนๆวิ่ง quest หลักไปยาวๆได้เลย หรือจะออกสำรวจโลกเพื่อดื่มด่ำความสวยงามของเกม Where We Meet และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆทำใน หนึ่ง ชั่วโมงแรกของการเล่น Where We Meet นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมนี้ได้สนุกและก็สบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมานั่งหัวร้อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่รอเล่น Where We Meet นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวีดัสสวัสดีครับ